โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับผมในหน้าเว็บแห่งหนึ่งนะคือ วาย แปด นั่นเอง โอเค
Box ten dot com.
วันนี้ก็มาหาอะไร เล่นกันหน่อยนะครับ
Only great games.
มีก็มีคำเตือน ไม่รู้ผมหาอะไรเล่นเนี่ยไม่เห็นมีเลย แบบว่างๆไงครับ นี่ เกมในเว็บ วาย แปด เนี่ย ก็เกมนี้ก็มีหลายคนเล่นเยอะแหละ นี่ครับ แบบให้อะไรวะ นี่ เอ้ย
Dare you? I am ashamed of you.
คล้ายๆแบบ โหดหน่อยนะฮะ นักเรียนโหด แล้วเราหยิบของแล้วก็ได้มาทำเกี่ยวอาจารย์คนนี้ นี่มาลองนะทุบทุบทุบ แบบแปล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  โอ้โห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  ไปแล้วครับ กลับบ้านไป เดี๋ยวจะมาลองเล่น ให้เกือบจะทุกอย่างไปหน่อยนะ มาลอง ปิดเสียงนะ ปิดเสียงนะ
You.
อาจจะมีคนเคยเล่นเกมนี้ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะ พวกเสียง โอเคครับ ขอปิดเสียงแล้วกันนะฮะ ไม่รู้มีเสียงหรือเปล่า ผมวันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียง เออ ไม่ได้เปิดลำโพง แล้วก็ไม่ได้เซลฟัง อันนี้ใช้ไมค์นะ อ่า กด next เลย นี่ ถอดปลั๊ก เดี๋ยวผมจะเล่นอีกสักอันหนึ่งกัน นะครับ อืม ตาย นี่เล่นอันสุดท้ายละ หรือพึ่งพึ่ง เฮ้ย ขึ้นมาได้แล้วเฮ้ย พึ่งต่อยอุบแหละ ลงหน้าต่างไปเลย โอเคครับ แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีผมต้องขอตัวลาไปก่อน และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าครับชอบคลิปนี้นะ